สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ผมออกเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดพังงา ซึ่งแน่นอนผมต้องลงเครื่องที่ภูเก็ต และไฟที่ผมลงนั้นเป็นช่วงเวลาราวๆ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถือเป็นเที่ยวบินที่ค่อนข้างดึก ผมติดต่อเช่ารถไว้กับผู้ให้บริการชื่อดัง การเดินทางบนถนนที่ต้องวิ่งไปที่พักจังหวัดพังงานั้น บางช่วงมืดมืดมากๆ และถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อเข้าสู่เส้นทางจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นเส้นทางที่อีกไม่นานเท่าไหร่จะเข้าอำเภอเขาหลัก ในช่วงเวลานั้นน่าจะราวๆเกือบเที่ยงคืน ขับรถไปได้สักพัก ก็เห็นชาวต่างชาติน่าจะ หกถึงเจ็ด คน เดินอยู่ข้างถนน ในใจไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่ามันคือเมืองท่องเที่ยว เพราะที่พัทยาก็เห็นบ่อยๆ เพราะชาวต่างชาติส่วนใหญ่ชอบเดินมากกว่านั่งรถ ขับไปเรื่อยๆ เริ่มเจอสิ่งที่น่าแปลก เพราะชาวเจอชาวต่างชาติอีกกลุ่มข้างหน้าราวๆ หกถึงเจ็ด คน ผมก็คิดอยู่ในใจว่าวันนี้มีเทศกาลอะไรหรือเปล่า ทำไมคนต่างชาติเยอะจัง แต่สิ่งที่น่าผิดสังเกตคือ ทำไมทุกคนที่ผมเห็นใส่ชุดเหมือนกันกับกลุ่มที่ผมเพิ่งขับรถผ่านมา น่าจะไม่ใช่สิ่งดีแล้ว ต้องเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้แน่ๆ ผมไม่รอช้ารีบเหยียบคันเร่งไปให้ถึงเส้นถนนที่สว่างที่สุด แต่สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดจนได้ เมื่อผมเจอชาวต่างชาติกลุ่มเดิมอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว คราวนี้ชาวต่างชาติกลุ่มนั้นพร้อมใจกันโบกมือ เหมือนจุดประสงค์ต้องการให้ผมจอดรถ หรือต้องการติดรถไปด้วย ณ ช่วงเวลานั้นขนลุกไปทั่วทั้งตัว มองแต่ถนนด้านหน้า กระจกมองข้างและกระจกหลังผมไม่มองเลย โชคเข้าข้างผม เห็นปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้า ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง ผมเหลียวเข้าปั๊มด้วยอาการตื่นตระหนก พนักงานในร้านสะดวกซื้อซึ่งมีอายุหน่อย เห็นผมหน้าตาตื่น จึงได้ถามผมว่ากำลังจะไปที่ไหน ผมบอกว่าผมจะไปพักที่เขาหลัก พนักงานคนนั้นบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนขับรถในช่วงดึก เนื่องจากหลายคนพบเจอสิ่งที่เหนือธรรมชาติ พอผมเริ่มไตร่ตรองและค้นหา ก็เลยร้องอ๋อ เพราะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันที่เกิดวาตภัยคลื่นยักษ์สึนามิถล่มจังหวัดภูเก็ต พังงา และอีกหลายๆจังหวัด แต่สิ่งที่ผมคิดนี่มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งมันผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีเลยนะ พวกเขาเหล่านั้นยังไม่ไปที่ไหนอีกหรือ ถ้าวันนั้นผมขาดสติหรือสติกระเจิดกระเจิง คงได้เกิดอุบัติเหตุก็เป็นแน่ เรื่องนี้จึงอยากเตือนเพื่อนๆและผู้ฟังทุกท่าน ทุกเหตุการณ์ใดๆ หากเจอเรื่องที่ไม่คาดคิด ให้มีสติเท่านั้น เราถึงจะปลอดภัย และนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบพบเจอครับ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมพบเจอ ก็ติดตามกันไว้ด้วยครับ